ในกรณีที่เหล็กจัดฟันเกิดงอหรือว่าหลุดแต่ว่ายังไม่สามารถเข้ามาพบทันตแพทย์ได้ เบื้องต้นคุณหมอมีวิธีแนะนำการแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคะ กรณีที่เราไม่สามารถที่จะมาพบทันตแพทย์ได้จริงๆนะคะ เราอาจจะหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ หรือสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะ กรณีที่เหล็กหลุดออกมาจากเครื่องมือเนาะ เราจะมีเครื่องมือที่สามารถหยิบเหล็กเข้าไปในเครื่องมือได้โดยใช้ Forcep ซื้อในร้านขายยานะคะ หรือว่าเป็นครีมที่ใช้ที่คุณผู้หญิงใช้อะนะคะ ก่อนจะใช้ต้องเช็ดแอลกอฮอล์ก่อน แอลกอฮอล์ที่ใช้ก็เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้เช็ดทำความสะอาดทั่วไปนะคะ เช็ดทำความสะอาดเครื่องมือเสร็จ เราก็ใช้ตัว Forcep หรือว่าตัวครีมนะคะ จับที่ลวดแล้วก็สอดเข้าไปในเครื่องมือนะคะ เท่านี้ก็จบปัญหานะคะ กรณีที่เครื่องมือมันยาวแล้วก็ทิ่มกับพุงแก้มนะคะ อุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ดีก็คือตัวกรรไกรตัดเล็บนะคะ ก่อนใช้ก็เช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ครีมตัดตรงปลายของลวดนะคะ สามารถตัดได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดสะดวกก็รีบไปพบทันตแพทย์ให้เร็วที่สุดนะคะ